นะโมตัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอาอุขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุผม YouTube ช่อง นักบุญพเนจร ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพครับผมคาถาที่สวดไปเมื่อกี้นี้ก็คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้า5พระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับ นักบุญพเนจรเชื่อว่าคาถาบางคาถาจะสามารถช่วยป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้และคาถาบางคาถานี้สร้างศีลสติแล้วก็สมาธิได้ครับผมมันเป็นความเชื่อครับหากใครมีความทุกข์ก็ลองเอาไปทำดูครับใช้ได้ศีลสติสมาธิแล้วก็นั่งสมาธิครับผมครับ ก็กับสถานการณ์บ้านเมืองก็โควิด -19 19 สถานการณ์บ้านเมืองเราก็เป็นศูนย์ครับ ไม่ว่าจะจากภายนอกประเทศหรือภายในประเทศครับมีผู้ติดเชื้ออยู่ในสถานพยาบาลตอนนี้51คนครับก็เดี๋ยวก็รักษาหายกลับมาจนหมดตอนนี้ประเทศไทยเราเองก็คลีนทั้งหมดแล้วครับเอาง่ายๆคลีนครับผม ก็ดูแลตัวเองกันไปครับพก แมส เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็ มี social distancing ก็คือเว้นระยะห่างระหว่างสังคมไปก่อนครับช่วงนี้จนกว่าสภาวะทุกอย่างมันจะกลับมาปกติ ในวันที่1กรกฎาคมก็รอฟังรัฐบาลครับว่าจะประกาศ พรกฉุกเฉินต่อ ไปอีก1เดือนหรือว่าจะยุติพรกฉุกเฉินครับ พรกฉุกเฉินนี้ที่เขาจะประกาศเห็นว่าพรกฉุกเฉินเกี่ยวกับ ไวรัสโควิด -19 นี่แหละครับผมแต่อีกในหนึ่งก็ต้อง ให้แน่ใจว่าไวรัสนี้จะหายไปจริงๆจากประเทศไทยครับผมก็เดี๋ยววันที่1 กรกฎาคมคอยดูว่าเขาจะเปิดสนามบิน ให้กับ นักธุรกิจและนักท่องเที่ยวบางกลุ่มเข้ามาในประเทศหรือเปล่านะครับต้องดูก่อนว่าบ้านเราจะมีมาตรการยังไงแต่ Social Distancing สำคัญที่สุดก็คือเว้นระยะห่างครับ เอาง่ายๆครับผมก็หลายๆกิจกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นห้างหรือกิจกรรมหลายๆอย่างก็เปิดเต็มตัวทั้งหมดแล้วก็คอยดูครับว่าสถานการณ์ จะดีขึ้นในเร็ววัน และจะกลับมาสู่สภาพปกติทำมาหากินอย่างปกติและทำมาหากินอย่างมีความสุขหรือเปล่าก็คอยดูครับผม ก็คลิปนี้ครับ เราตามกันมาตลอด ตามกันมายาวๆ ตามกันมาเป็นเดือน ตามกันมา แล้วก็ตามกันต่อจนกว่าจะพบเป้าหมายที่เราต้องการจะเจอครับผมครับคลิปนี้นักบุญพเนจรก็จะเล่าถึงเรื่องคดี ที่เป็นคดีที่ตามกันมาตลอดครับ คดีน้องชมพู่ครับเด็กหญิงวัย3 ขวบที่หายไปจากบ้าน4 วันพ่อแม่ชาวบ้านเจ้าที่ออกไปตามหาเจอร่างน้องบนภูเหล็กไฟครับน้องเสียชีวิต ครับเอาง่ายๆก็คดีนี้เป็นปริศนาครับเจ้าหน้าที่ก็รวบรวมพยานหลักฐานสืบสวนสอบสวนจากพยานจากผู้ต้องสงสัย เก็บพยานหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุ ลงพื้นที่ทุกตารางนิ้วครับปูพรมทุกตารางนิ้ว เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าตรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจนิติวิทยาศาสตร์จากเส้นขนครับผม เอาง่ายๆครับ ตอนนี้ก็ เราจะพูดถึงเรื่องผู้ต้องสงสัย คนหนึ่งก็คือ เขาก็เป็นกังวลมากแหละครับก็คือนรินทร์ พูดถึงเรื่องนรินทร์แล้วกันครับเพราะว่าวันนี้ มีคนเข้ามา ช่วยเป็นพยานหรือชุบชีวิตของนรินทร์ให้นะครับ ก็เป็นการชุบชีวิต ชุบชีวิตของนรินทร์ ครับผมเอาง่ายๆ ก็ จากไทม์ไลน์ที่นรินทร์บอกนะครับนรินทร์บอกว่า วันที่11เขาไปบนเขา ครับเขาไปบนเขา แต่ทีนี้ ภรรยาของนรินทร์นะครับ จากไทม์ไลน์สืบสวนสอบสวนนะครับ ภรรยานรินทร์หรือเมียนรินทร์ไปบอกกับเจ้าที่ตำรวจว่านรินทร์อยู่ที่บ้าน นอนอยู่ที่บ้านอะไรประมาณเนี้ยทีนี้การสืบสวนสอบสวนข้อมูลมันไม่ตรงกันครับ มันไม่ตรงกัน เหตุเชื่อมโยง ที่เกิดขึ้น ไม่มีใครยืนยันเป็นพยานให้กับตัวนรินทร์ ตอนที่นรินทร์อยู่ที่บ้าน มีเฉพาะตัวภรรยาหรือเมียของเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจปักใจว่าคือหนึ่งคนในครอบครัวก็ต้องช่วยเหลือกันแต่หากมีพยาน ในหมู่บ้านมายืนยันว่าเจอนรินทร์ที่ อยู่ที่บ้านและไม่ได้ออกไปไหนในวันที่ 11 พฤษภาคม นรินทร์ก็จะรอดครับ ในคดีของน้องชมพู่นี้ครับผมโดยเฉพาะตัวนรินทร์เองก็เป็นเป้าต้องสงสัย ตอนนี้ มาเหลือตัวเขา กับ ลุงเล่ร่อนครับ ส่วนตัวนรินทร์เนี้ยเอาง่ายๆครับ นรินทร์เนี่ย เขาดันไปต้องคดีของ เด็กวัย5 ขวบ ครับเด็กวัย5 ขวบที่อยู่ในหมู่บ้านกกอกครับผม แล้วก็ คดีเนี้ย เอาง่ายๆว่า เป็นคดีตัวเขาเนี่ยเป็นญาติกับทางเด็กหญิงวัย5 ขวบด้วย แล้วก็เขาโดนออกหมายจับและดำเนินคดีในคดีนั้น โดยดำเนินคดีที่สภ.กกตูมละครับผม เอาง่ายๆ คดีที่เขาโดน ก็มันเป็นคดีเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงวัย5 ขวบ แล้วคิดอย่างง่ายๆ คดี ที่เป็นต้องสงสัยสำหรับเขาเนี่ย ต้องมองดูด้วยว่าเขาต้องสงสัยเนี่ย เขาต้องสงสัย ในคดี ของน้องชมพู่ไทม์ไลน์เวลาที่เชื่อมโยงครับเอาง่ายๆ เขาบอกไทม์ไลน์เวลาตัวเองผิดหรือเปล่า หรือว่าเข้าใจผิดในบางเรื่อง แล้วก็ ส่วนตัวภรรยาของเขาเนี่ย ได้ตอบคำถามเจ้าที่ไปแล้ว แล้วก็จุดเชื่อมโยงหรือเหตุเนี่ย มันเกิดขึ้นยังไงอะไรยังไง ต้องตามผมมาในคลิปนี้ครับผมครับ ก็ คนที่จะชุบชีวิตเขาหรือช่วยเขาในเคสนี้ก็คือ เป็นพิษณุพรครับผม ก็คือพิษณุพรเนี่ย ก็จำไทม์ไลน์เดิมไปดูคลิปเดิมๆที่ผมเล่าเรื่องพิษณุพรพิษณุพรก็ เป็น ผู้ต้องสงสัย ช่วงนั้นก็พิษณุพรเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์ต้นๆเหมือนกันครับ เป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์ต้นๆ แล้วก็จากไทม์ไลน์ของพิษณุพรเนี่ยพิษณุพรเองเนี่ย ก็โดนเอาตำรวจไปเค้นสอบหลายครั้ง ไปเค้นสอบหลายครั้ง แล้วก็ไหนจะมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์ที่เจ้าหน้าที่เอาไปแล้วข้อมูลหายโทรศัพท์แตกอะไรประมาณนี้ แล้วพาพิษณุพรขึ้นเขาไปอะไรประมาณนี้แต่ไทม์ไลน์เวลาพิษณุพรมีคนยืนยันเป็นแม่น้องชมพู่ครับ เห็นพิษณุพร อยู่ที่บ้านช่วงนั้นแล้วก็มีพยานยืนยันเห็นพิษณุพร ออกไปหาน้องชมพู่โดยเจอที่ ชั้นของสวนยาง ตรงนี้พิษณุพรมีพยานยืนยัน ก็เลยพิษณุพรก็ ลด ความกังวลลงไปเรียบร้อยแล้วก็ยิ้มแล้วก็ มีความคือยังไงอ่ะ ก็เขาก็บ้านใกล้กับน้องชมพู่แหละครับ แล้วก็ทำบ้านอยู่กับ ในที่เกิดเหตุนั้น ก็เอาง่ายๆครับ ก็ย่อมต้องสงสัยแหละครับผมแต่ทีนี้เราวกมาหานรินทร์ครับ นรินทร์เนี่ยก็ กลายเป็นว่า พอโดน คดีของเด็กหญิงวัย5 ขวบ ตำรวจก็หาเหตุเชื่อมโยงหาไทม์ไลน์เวลาของนรินทร์ ว่าจะมาเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่ด้วยหรือเปล่าแต่ทีนี้ไทม์ไลน์เวลาของนรินทร์เนี่ยนรินทร์ตอบไม่ตรงไทม์ไลน์ที่เวลาที่ตัวเองอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อสงสัยแล้วครับ ว่า ไทม์ไลน์เวลาของคุณอะไรยังไงแล้วก็อยู่ตรงไหนอะไรยังไง ก็พิษณุพรมาเป็นคนยืนยันให้กับนรินทร์ครับ ว่าตัวเขากับนรินทร์เนี่ยก็เหมือนพิษณุพรมาช่วยนรินทร์ว่าตัวเขากับนรินทร์เนี่ยได้ขึ้นไปบนเขาวันที่10ครับ แล้วก็พิษณุพรยืนยันว่า กับนรินทร์เนี่ย เขาน่าจะอยู่บ้านในวันที่11แต่เขาตอบคำถามผิดอะไรประมาณนี้มันจึงเป็นจุดให้ตำรวจต้องสงสัยและสืบสวนสอบสวนเขาอะไรประมาณนี้ แล้วก็เหตุที่มันเป็นก็กับไทม์ไลน์เวลาหรืออะไรบางอย่างก็ เราต้องตามกันต่อครับ เพื่อ ให้มั่นใจว่า นรินทร์เนี่ยไม่เป็นผู้ต้องสงสัยในคดี ก็ต้องให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานอะไรต่างๆล่ะครับ ก็ เอาเป็นว่าพิษณุพรช่วยชุบชีวิตนรินทร์ให้ไม่ต้องคดีครับก็ถ้าเขาเป็นพยานให้นรินทร์ว่าวันที่10นะเขาขึ้นเขาไปกับนรินทร์ไปหาของป่าหรืออะไรยังไงนรินทร์ก็รอดครับผม แต่ถ้าเขาไม่ยืนยันว่า ตัว นรินทร์เนี่ย ไปกับเขา ในวันนั้น แล้วก็เหตุเชื่อมโยงอะไรบางอย่างเนี่ย ตัวนรินทร์เองเนี่ย หากไม่มีพยานยืนยันตัวเขาเองก็จะรอดพ้นจาก การเป็น ผู้ต้องหาในคดียากเพราะว่าไทม์ไลน์เวลาของเขา ไม่ตรง แล้วก็อีกนัยหนึ่งครับ เราต้องดูจากพยานหลักฐานที่มีอยู่ด้วยนะครับอย่าเพิ่งคิดว่านรินทร์จะรอดครับผม ก็พยานหลักฐานที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเส้นขนที่อยู่กับร่างของน้องชมพู่ หรือ DNA ที่ยังเจ้าหน้าที่ยังไม่เปิดเผยเรื่องราวสำคัญของ DNA ในที่เกิดเหตุชัดเจน ว่าผู้ใดเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้สืบสวนสอบสวนคดีเนี่ยไป 70% แล้ว ไป 70% แล้ว และเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่เปิดเผยข้อมูลบางอย่างเพื่อจะจับ ผู้ต้องสงสัยล่ะครับยังไม่เปิดเผยข้อมูลบางอย่างดังนั้น การตามคดีนี้ต้องลุ้นกันไปต่อว่าพยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่มีอยู่ที่รวบรวมอยู่นั้นมันครบหรือเพียงพอหรือไม่ครับผม มันครบหรือเพียงพอหรือไม่เพราะว่ามันมีบางวันเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับมาสืบสวนสอบสวนแม่ของน้องชมพู่ครอบครัวน้องชมพู่แล้วกลับขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอีกรอบนึงนี่มันเป็นเรื่องแปลกที่ว่าทำไมตำรวจ ต้องย้อนสอนขึ้นไปภูเหล็กไฟแล้วมาสอบเพิ่มอีกหากมีพยานหลักฐานที่เพียงพอครับ แล้วก็หนึ่งในนั้น ถ้าตัวนรินทร์พิษณุพรเอง คนที่ขึ้นไปกับนรินทร์บนเขาครับ ไปกับนรินทร์บนเขาแล้วก็มายืนยันว่าไปกับนรินทร์วันที่10นะครับแต่วันที่11นรินทร์อยู่บ้านแล้วนรินทร์น่ะ บอกกับเจ้าหน้าที่ว่านรินทร์ตอบผิด จำผิดเวลาอะไรประมาณนี้เพราะว่าไปกันช่วง เช้า แล้วก็ ช่วงเย็นเนี่ย คือเอาง่ายๆว่าอยู่กันถึงตอนค่ำช่วงเย็นเขาต้องกลับมานอนแล้วก็อยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ออกไปไหนทีนี้ เหตุเชื่อมโยง ที่ไทม์ไลน์เวลาที่นรินทร์โดนที่คลิปก่อนที่ผมเล่าไปก็คือ ป้าจำลองเนี่ย แกบอกว่าแกเห็นพยานหลักฐานที่เป็นจักรยานของนรินทร์มาจอดอยู่แถวบ้านน้องชมพู่อะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นเหตุเชื่อมโยงว่าถ้าไปสืบสวนสอบสวนจากป้าจำลองตำรวจก็ต้องปักใจว่านรินทร์อยู่บริเวณบ้านน้องชมพู่ ไม่ได้อยู่ที่บ้านของตัวเองอะไรประมาณนี้ แล้วตัวนรินทร์เองก็โดนคดีเกี่ยวกับเด็ก5 ขวบด้วยมันก็เลยเป็นทางเลือกที่ตำรวจพุ่งเป้าไว้ว่าเฮ้ย ใช่คุณหรือเปล่า จน ตอนสืบสวนสอบสวนเนี่ยนรินทร์ได้บอกกับนักข่าวว่าคือ ตำรวจเนี่ย คือพูดทำนองว่าให้เขารับสารภาพ อะไรประมาณนี้ให้รับสารภาพมาซะอะไรประมาณรับสารภาพแต่มันเป็นแนวทางสืบสวนของตำรวจครับผมต้องเข้าใจด้วยว่าการสอบผู้ต้องสงสัยตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อใครทั้งนั้นว่าทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้าพยานหลักฐานมา นิติวิทยาศาสตร์มาอะไรมา จนตำรวจมั่นใจแล้วตำรวจถึงจะออกหมายเรียกหรือหมายจับครับผม แต่ จำไว้นะครับจำไว้อยู่อย่างหนึ่งครับทุกคน ว่าเมื่อไหร่พยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ยังไม่เพียงพอ หรือยังไม่มากพอเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มองใครว่าเป็นผู้กระทำผิด ก็ยังเป็นแค่ต้องสงสัยเท่านั้นเองครับนี่คือเคสที่ ถูกต้องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แค่ต้องสงสัยครับไม่ว่าจะเป็นลุงพลเป็นพ่อเป็นอะไรก็ว่ากันไปในพื้นที่เกิดเหตุอำเภอหมู่บ้านกกอกอำเภอกกตูมจังหวัดมุกดาหารนะครับก็ เอายังไงก็ตามกันครับ ว่า ใครจะเป็นเป้า ให้เราติดตามต่อแต่ตอนนี้ เป้าของคดีก็มีนรินทร์นี่แหละครับมีนรินทร์ หนึ่งแล้ว แล้วก็ มี ลุงคนเล่ร่อนครับเพราะว่าจากสิ่งของที่แกมีอยู่ ก็ความชัดเจนของคดีก็เกือบจะมองเห็นด้วยฮะ กับสิ่งของที่ลุงมีอยู่คือมันสอดคล้องกันไปหมดลุงเล่ร่อนแก ก็มาอยู่ผิดที่ผิดเวลาครับ ผิดที่ผิดเวลาตรงหมู่บ้านกกอกอำเภอกกตูมแล้วครับเอาง่ายๆทำยังไงได้ ก็ตามกันไปครับผม จนกว่าเราจะพบเป้าหมายสิ่งที่เราต้องการจะเจอครับทุกคนลุ้นกับคดีนี้ เพราะว่าลุ้นเพราะว่าอะไรครับ เมื่อไหร่ เหตุนี้เกิดขึ้นกับเรา แล้วเป็นลูกของเรา ถ้าเป็นผมจะทำยังไง สิ่งที่เป็นเหมือนแก้วตาดวงใจจะทำยังไงครับ หายไป แล้วไปพบร่างเสียชีวิตจะทำยังไงครับ ก็พิจารณาดูครับ ตามไปกันครับ กับคดีน้องชมพู่ ก็ขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนักบุญพเนจรครับได้ทำคลิปเรื่องราวดีๆเรื่องราวเล่าประเด็นของสังคมแล้วก็ บอกสังคมให้รู้จักป้องกันภัยตัวเองครับนะโมพุทธายะสัสสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ